ครับพี่น้อง บ่ให้สุดยอดจักสิว่าจังไหนเนาะครับเนาะ นี่เห็ดไข่ได้อพี่น้องเด้อ งามเลยครับ เบิ่งซอยกันนะพี่น้องนะ งามขนาดครับพี่น้องครับ เป็นกลุ่มเลยพี่น้องเป็นกลุ่มเป็นหมู่เลยนะครับนะ เป็นกลุ่มเป็นหมู่เลยครับ เห็นนำกันเนาะพี่น้อง กลุ่มเดียวนะพี่น้องนะ พี่ครับอีกพี่น้อง หาก็เห็นครับโอ้ สะอ่อนไฟกันนะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับพี่น้อง ตอนนี้ผมกำลังพาพี่น้องขึ้นเขาเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เฮาสิไปเก็บเห็ดครับพี่น้องครับ พอดีเพิ่นว่าเห็ดไข่ออกซั่นพี่น้อง เห็ดไข่นี่ แก้วพี่น้องเนาะ ไปครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะ ไปหาเก็บเห็ดไข่นำกันครับพี่น้องครับ การมาหาเห็ดก็ต้องได้เห็ดนะพี่น้องเนาะ พอแล้วได้ครับเด้อ เห็ดไข่ครับพี่น้องครับ เก็บก่อนนะครับเนาะ อู้ ได้การนะครับ นี่อีกครับพี่น้องครับ เก็บเห็ดไข่มันม้วนนำกันนะพี่น้องเนาะนะครับ สองละ หาเห็ดไข่ไปแจ่วครับพี่น้องครับมื้อนี้ หรือว่าไปป่นนะครับเนาะ คือเก่าครับภูเขาทางอำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิครับพี่น้องครับ ก่อนหน้านั้นก็เป็น เห็ดละโงกเนาะพี่น้องเนาะ ที่ออกให้เขาได้เก็บครับ วันนี้ก็เป็นที่ของเห็ดไข่ครับพี่น้อง ไปไปเที่ยวโคกไปเล่นโคกนำกันครับพี่น้องครับ ว่าเฮาสิได้เห็ดหน่อยหลายส่ำใด ไปหาไปลุ้นนำกันครับ ครับตอนนี้ก็เป็นยามเช้านะพี่น้องเนาะ ประมาณจาก เจ็ดโมงครับตอนนี้ครับ เศร้าๆบรรยากาศดีขนาดนั้นแม่น้องจ๋านะ
แม่นจ้ะพี่น้อง
เย็นดีเนาะ
เย็นดี <laughs> หรือว่าเป็นเพราะเฮามักบรรยากาศเทิงภูเทิงเขาเนาะพี่น้อง รู้สึกดีอีหลีจ้ะ
บ่ดีบ่ได้นะครับพี่น้องครับ แดดส่องบ่ถึงแล้วก็เศร้าอยู่ครับ แต่ว่าเห็ดไข่เฮานี่ก็ เริ่มได้แล้วพี่น้องครับพี่น้อง บ่ให้สุดยอดจักสิว่าจังไหนเนาะครับเนาะ นี่เห็ดไข่ได้อพี่น้องเด้อ เห็ดไข่ครับโอ้ นี่ครับพี่น้องครับ โอ้ มาเอาไปแก้วได้อพี่น้องนะ ปิ้งแก้วหอมๆนำกันเนาะพี่น้องเนาะ กับข้าวเหนียวฮ้อนๆ คุยกินผู้ละคำสองคำครับพี่น้องครับ เดี๋ยว พาพี่น้องมาเบิ่งหน่อไม้ครับ นี่หน่อไม้โจดนะครับพี่น้องครับ อู้หน่อกำลังงามเลยครับ แต่ว่า นี่พี่น้อง แต่ว่าเขาบ่เอาดอกนะครับเนาะเอาสิไปหาเห็ดดีกว่าครับ ไปหาเห็ดต่อพี่น้อง โอ้พ่อไม่ด่างครับพี่น้อง งามนะครับเนาะ นี่แหละครับความพิเศษของ ธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะ ธรรมชาติป่าเขา ก็สวยงามไปอีกแบบครับ ใบนี่กินได้บ่แม่น้องจาเนี่ย
แม่น้องจ๋าบ่แน่ใจเบิ่งก่อนจ้ะ เดี๋ยวมาไกลๆคือใบจักจั่นแต่ว่ามาเบิ่งใกล้ๆบ่แม่นพี่น้องใบหยังแม่น้องจ๋าบ่รู้เลยจ้ะ ใบหยังคืองามแท้
ครับอันนี้
บ่แม่นใบจักจั่น
ครับ มาเที่ยวภูเที่ยวเขา พลาดบ่ได้อีกนะครับเนาะนี่คือต้นยาหม่องนะพี่น้องได้คือเก่าครับ รู้สึก เมื่อยๆนะพี่น้องเนาะเราต้อง เห็นน้ำกันนะครับเนาะเราต้องใส่ตัวซอยครับพี่น้องครับ คือเก่าครับพี่น้องตัวซอยก็ อืมหอมชื่นใจคือเก่า ต้นยาหม่องนะพี่น้องเนาะ พลาดบ่ได้มันเด็ดขาดครับพี่น้องครับ นี่เห็นน้ำกันอีกนะครับเนาะ นี่ครับพี่น้องครับ เห็นนะครับเนาะ เห็นแบบนี้เขาก็ต้อง ลุกเอาครับลุกหักมัน อืม หอมชื่นใจครับพี่น้อง ยาหม่องคักๆเลยพี่น้อง ครับพี่น้อง เขามาพออีกแล้วนะครับเนาะ โอ้ นี่กิ่งกือใหญ่แล้วพี่น้องเด้อ แต่ว่านี่ เป็นเห็ดไข่เนาะครับเนาะตุ่มๆต้องเอาครับพี่น้องครับ โอ้ ดอกงามขนาดครับพี่น้อง ครับพี่น้องนี่ก็คือความ พิเศษของธรรมชาตินะครับเนาะ บ่ผิดหวังจากเธอครับพี่น้องครับ ที่เหลียวเห็นอยู่นั่นครับหมู่บ้านนะครับเนาะ เฮาย่างขึ้นมาก็ประมาณ เกือบกิโลครับพี่น้องครับประมาณ เจ็ดแปดร้อย เมตร แม่น้องจ๋าของเฮาก็ โอ้ได้อีกแล้วครับเนาะ
เห็ดไข่นี่หอมอีหลีเด้อพี่น้อง
กินบอกเล่นบ่แม่น้องจ๋า
กินบอกหอมห่วยห่วย
กินพามา นะครับนี่ก็
<laughs> จ้า
โอ้ ได้การแล้วครับพี่น้องครับได้แก้วแล้วเนาะเนาะ
จ้า
หาต้อยจากหน่อยมื้อนี้ลืมน้ำมันบ่ได้
ลืมเอาน้ำมาจ้าพี่น้อง
อู้บ่ได้การแล้วนะครับเนาะ
<laughs> บ่กล้าไปไกลดอก
ลืมน้ำนี่บ่แม่นแนวดีเด้อพี่น้องเด้อ
เข้าป่า
ครับ
เข้าป่าขึ้นโคกอย่าลืมเด็ดขาดก็คือน้ำเนาะพี่น้อง
ครับขาดบ่ได้แท้ๆครับพี่น้องครับ แต่ว่ามันก็หมู่บ้านก็บ่ไกลปานใดเนาะเฮาก็ จากน้อยก็ย่างลงไปครับตอนนี้ก็ได้แก้วแล้ว ได้แก้วแล้วครับพี่น้องครับปิ้งหอมๆเนาะแม่น้องจ๋าเนาะ
แม่นจ้ะ
ครับ ก่อไฟปิ้งย่างหอมๆครับพี่น้องครับมากินแจ่วเห็ดไข่น้ำกันเด้อ ครับพี่น้อง นี่คือ บรรยากาศดีมากครับพี่น้องครับบรรยากาศดีเลยเนาะ อยากให้มาเห็นน้ำกันนะครับเนาะ ตอนนี้ครับประมาณเจ็ดโมงเช้าครับพี่น้องครับ เจ็ดโมงกว่าๆจากหน่อยนะครับเนาะ ครับพี่น้อง โอ้อยากให้มานั่งเล่นน้ำกันนะครับพี่น้องเนาะ บรรยากาศดีขนาดครับ เล่นน้ำกันนะครับ กำลังพรางตัวนะครับพี่น้อง ครับพี่น้อง เฮามาเที่ยวป่า เฮาก็บ่ผิดหวังนะครับเนาะ คือว่าเห็ดพวกนี้กินได้เบิดได้พี่น้องเด้อครับ นี่เห็ดหน้ามุมว่าซั่นครับเพิ่นเอิ้นเนาะพี่น้องเนาะทางชัยภูมิครับ เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องมาเบิ่งเห็ดนี่ครับ นี่มันเห็ดหน้าแหล่นะครับเด้อพี่น้องครับ เห็ดชนิดนี้ก็ แซ่บครับ เอาไปนึ่ง ไปแกงกินเนี่ยโอ้สุดยอดเลยครับ แม่นบ่ครับแม่น้องจ๋า
แม่นจ้ะพี่
ครับนี่เห็ดหน้าแหล่นี่แกงแซ่บขนาดนั้นแม่น้องจ๋าเนาะ
จ้ะหนึ่งแห้งแซ่บเลยพี่น้องหนึ่งตำน้ำ
ครับ
จิ้ม
ครับ โอ้เบิ่งซอยกันครับพี่น้องครับ นี่คือความอุดมสมบูรณ์ทั้งธรรมชาติเนาะ โอ้ ครับ
บ่เอาดอกแก่แล้ว
ครับ เสียดายอย่างเดียวบ่ได้เอาน้ำมากินน้ำครับมื้อนี้ก็สิได้กลับแล้ว
นี่พี่น้อง
ครับ โอ้ครับ ได้การในห้องมื้อนี้
ดอกแข็งดีดีพี่น้อง
ครับ เก็บเห็ดโคกเห็ดปลาน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ โอ้วันนี้ เริ่ม เริ่มสีนั่นแล้วครับ นี่ นี่ดอกหนึ่งเลยพี่น้องนะ ครับ ดอกนี้เกิดใหม่ๆนะครับเนาะ
แม่นจ้ะ
อ่อนขนาดครับดอกเกิดใหม่ๆแล้วเนาะ ครับพี่น้องพ่ออีกแล้วนะครับเนาะ โอ้ดอกกำลังงามเลยครับพี่น้องครับ โอ้นี่กำลังเกิดเด้อพี่น้องนะเห็นน้ำกันนะครับเนาะ ดอกจังซี่นี่โอ้ แซ่บเป็นพิเศษเลยครับพี่น้อง ดอกใหม่มันนะพี่น้องเนาะ นี่ครับ บ่ให้มันก็อยู่บ่ได้เนาะแม่น้องจ๋าเนาะ <laughs> ครับเห็นน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับนี่เด้อดอก กำลังออกมานะครับเนาะ ครับ
เห็ดหน้าแร่หน้าอ่อน
กำลังออกมาเลยครับ งามเลยครับ เบิ่งซอยกันนะพี่น้องนะ งามขนาดครับพี่น้องครับ เป็นกลุ่มเลยพี่น้องเป็นกลุ่มเป็นหมู่เลยนะครับนะ เป็นกลุ่มเป็นหมู่เลยครับ เห็นน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ เห็ดป่าพี่น้อง นี่ครับกำลังเกิดครับ โอ้ กำลังเกิดนะพี่น้องนะ งามคักครับพี่น้องครับ โอ้ กลุ่มเดียวได้พี่น้องนะ พี่ครับอีกพี่น้อง หาก็เห็นครับโอ้ สะอ่อนไฟกันนะพี่น้องครับ โทษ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  มาเที่ยวป่ามันก็ดีมองนี่เนาะพี่น้องเนาะ
ดีงามเลย
ครับ
มันมีได้เห็ดแต่เฮาก็เท่
มุ้ย บ่มีความผิดพลาดเกิดขึ้นเลยพี่น้องเอ้ย แม่น้องจ๋าเฮานี่ครับพ่อเรื่อยครับพี่น้องครับเนาะโอ้ครับพี่น้องครับเบิ่งซอยกันนะพี่น้องนะ ต้องสะอ่อนเนาะครับเนาะเห็ดเฮาครับ สะอ่อนสะอ่อนพี่น้อง ถ่ายไปพี่น้องเบิ่ง บรรยากาศการเก็บเห็ดนำกันครับพี่น้องครับ ที่แรกว่าสิบ่ได้แล้วครับน้ำก็บ่ได้เอามา เริ่มหิวน้ำแล้วมาพ่อเอาพ่อเอาครับพี่น้อง บ่เก็บ ก็บ่แม่นน่ะเนาะแม่น้องจ๋าเนาะ
เฮามาหา
น้ำก็หิวเพราะน้ำครับ
เฮาก็ต้องเก็บเห็ด
ครับน้ำก็หิวเพราะน้ำ
ใหญ่แล้วอดเอา
เห็ดก็ได้เรื่อยครับโอ้ย บ่น่าลืมเลยผมก็ได้พี่น้องครับ เอาใส่กระเป๋าไว้แล้วเนาะ น้ำเฮา เสบียงแน่นิดหน่อยลืมครับมื้อนะครับ ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปการหาเห็ดของเรา ก็ไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าพอได้กินอยู่ครับพี่น้องครับ ข้อสำคัญลืมน้ำครับพี่น้อง อยู่บ่ได้เนาะต้องกลับบ้านแล้วครับพี่น้องครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้องสวัสดีครับ